อ๋อจริงๆอ่ะผมกับแป้งอ่ะเราเรียนห้องเดียวกันตั้งแต่สมัยอนุบาลแล้วนะครับแล้วก็ อุปนิสัยความเป็นอยู่อ่ะตอนตอนเรียนเนี่ยแป้งก็จะเป็นคนที่มีจิตใจอ่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับเหมือน เวลาเพื่อนลำบากเดือดร้อนนะฮะแป้งเขาค่อนข้างมีฐานะ อ่าแล้วก็จะเป็นคนที่แบบใจใหญ่จริงๆอ่ะแป้งเป็นคนที่แบบอ่าเป็นคนที่ติดตลกนะครับชอบมีมุกตลกให้เพื่อนเฮฮาปาร์ตี้ตลอดนะครับแล้วก็ในส่วนของเวลาจริงจังเนี่ยแป้งเขาก็จริงจังเหมือนเรื่องงานอะไรเงี้ยฮะแต่จริงจังแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบเป็นคนมีระเบียบวินัยเยอะมากแป้งมันเป็นคนไม่ยอมคนอยู่แล้วนิสัยเป็นหลักครับ คือจริงๆคือตอนนั้นแป้งก็อยู่ในเรือนจำนะครับก็ไม่ได้ติดต่อไม่ได้คุยกันพอทราบข่าวก็ตกใจตกใจเหมือนกันครับ มันก็พูดยากนะแต่ผมว่าถ้าอยู่จริงๆก็เป็นห่วง ช่วงนี้ฝนตกด้วยครับเป็นห่วงเรื่องสุขภาพ ความปลอดภัยจริงๆก็ผมเป็นในความเป็นเพื่อนนะผมก็อยากให้เขา มอบตัวนะครับสู้คดีดีกว่ามาใช้ชีวิตแบบนี้มันก็เสี่ยงอันตรายด้วยเป็นห่วงเพื่อนด้วยครับยังไงก็ ติดคุกมีวันออก อ๋อ